3จบแบตวันเบาโห768เอาว่ะท่านผู้ชมมาปาดิโหร้อย ชี้ โคตรโหดโอ้โหไป432คูณ14ด้วยโหหน้าโม3จบต้องมาแล้ว มาไปโอ้โห1,605 บาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสุขและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน อายุไม่ถึง 18 ปี ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ไปซื้อหำน้อยจากนอกโลกกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ SONIC อีกเช่นเคยนะจ๊ะไปกันจ้ะ วันนี้อยู่กับเกมลิงสุดไว้อีกเช่นเคยนะครับผมนะทุนมา 4,000 บาท ขอซื้อ free spin เลยแล้วกันนะคนดูขอคิดแป๊บหนึ่งจะซื้อดีไหมวะ โห ซื้อ 2,250 จะซื้อดีไหมท่านผู้ชมมาซื้อก็ซื้อครับผม ไปกันต่อยาวๆจ้า ไปกันยาวๆครับผมนะผมบอกเลยว่าใครที่สนใจเด้ออยากเล่นตามลองเปิดใจไปเล่นไปตามกันได้ลิงก์สมัครผมปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมนะ10หมุนยาวไปยาวไปครับ <coughs> ไปครับผม10หมุนยาวไปยาวไปจ้าดูซิ 2,250 ของเราจะได้กำไรหรือจะขาดทุนนะจ๊ะบอกเลยคูณ4มาดอกนี้240บาทโหเปิดมาหมุนแรกก็จัดให้ซะแล้วโห18บาท 7K แบบนี้ก็นะโม3จบแบตวันเบาโห768เอาว่ะท่านผู้ชมมาปาดิโหร้อย ชี้ โคตรโหดโอ้โหไป432คูณ14ด้วยโหหน้าโม3จบต้องมาแล้ว มาไปโอ้โห1,605 บาทเงินรอ super mega โหดเกินไปกันต่อครับผมไปกันต่อยาวๆจ้างานนี้อีกยาวครับผมกำไรยังไม่ได้เลยคูณ14มาดอกนี้315บาท โหกำไรเน้นๆอ่ะกำไรเน้นๆของจริงอ่ะกำไรเน้นของจริงอ่ะ <coughs> บอกเลยนะใครที่แบบว่าอยากตรงอยากแตกเหมือนผมใช่ไหมก็ตามมาเลยนะจ๊ะลิงก์สมัครผมปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะผมบอกเลยว่าโคตรโหดโอ้โหอย่าบอกนะมาอีกดอกหนึ่งอ่ะเงินรางวัลก้อนโต760 7K มาทุกดอกอ่ะ เผลอไม่ได้มาตลอดอ่ะเหมือนเธอนั่นแหละเผลอไม่ได้แก้ผ้าตลอดเฮ้ยคำคมติดเหลืองปะเนี่ย <laughs> บอกกันนะว่าคลิปวิดีโอเนี้ยผมจะมาเล่นเกมซื้อฟรีสัก 3-4 รอบนะผมจะเอาสูตรมาแจกท่านผู้ชมให้ดูกันนะถ้าใครที่แบบว่า เล่นเกมแล้วแบบ หลายนอก 30-40 หมุนนะแล้วมันไม่จ่ายลองซื้อ free spin ดูนะเดี๋ยวดูผมแล้วเอาสูตรผมไปทำตามดูก็ได้ถ้ามันทำได้จริงก็คอมเมนต์มาบอกต่อกันด้วยนะ ไปขอซื้ออีกรอบนะครับรอบนี้ขอเพิ่ม bet 40นะ <coughs> เอาเมาส์ค้างนะท่านผู้ชมแป๊บนะ โหเมาส์เป็นไรครับนี่ มาขอเพิ่ม bet สัก40เพิ่ม bet 40ซื้อ free spin ไปต่อยาวๆจ้ะซื้อ free spin ต่อยาวๆเลยนะจ๊ะบอกเลยว่างานเนี้ยอีกยาวหรืออีก 2-3 รอบหนุ่มซื้อฟรีอ่ะขนาดเมื่อกี้ซื้อไปแค่รอบเดียวยังคุ้มเลยอ่ะ บอก ต่อกันด้วยนะจ๊ะ คนเฒ่าคนแก่โบราณเขาบอกว่าผมอะสมัยตอนหนุ่มๆใช่ไหมหล่อเท่ สเกลไม่เกรงใจใครบอกแค่นี้แหละไป10หมุนยาวไปยาวไปจ้า10หมุนยาวไปยาวไปครับ <coughs> ไปต่อป้าไปต่อป้าป้าปลาป้าป้าป้าไปดิโหคูณ2มา16 บาทอย่าบอกว่าเปิดมาหมุนแรกก็จัดให้แล้วโอ้โห128หมุนแรกก็เอาแล้วหรอครับจานหมุนแรกก็มาเป็นเบ็ดเอ้ยทุยหมุนแรกก็มาแล้วฮะ100หมุนต่อไปจะขนาดไหนปาไปเดียวคูณ8ไป608 บาทคูณ10ต่อปะคูณ10ลงมาโอ้โหคูณ10ไม่ลงว่ะถ้าคูณ10ลงไม่แกะคือแบบว่าหวานเจี๊ยบหวานจริงๆอ่ะหวานของจริงเลย ไหลแม่น้ำจัดเลยไหลแม่น้ำคูณ10มาดอกนี้360คูณ12ต่อ มาไปดิโอ้โห696ยัดเคโคตรโหดคูณ14ปะ คูณ14ลงเฉยฮะ336เอาแล้ว คูณ16มาโห192เอาเรื่องจัดเอาเรื่องเจ้าอ่ะท่านผู้ชม ปั๊บไปดอกนี้โอ้โห1,584 บาท เอาเรียงว่า โหดของจริงอ่ะท่านผู้ชม ลิงสุดไว้โคตรของจริงอ่ะผมบอกเลยนะใครที่ เล่นเกมสล็อตแล้วไหลนอกไม่จ่ายใช่ไหมลองซื้อ free spin สัก 3-4 รอบดูเห็นไหมจะได้แบบว่าผลแบบเหมือนผมเนี่ยแตกยับยับอะยับยับของจริงอะ แล้วก็กำไรแล้วเห็นไหมผมได้กำไรแล้ว 1,200 บาทคูณ22ไปดอกนี้264อ่ะคิดเอาคูณ24 480เอาดิเห็นไหมเห็นไหมโหดโหดเกิน จะโหดไปไหน โอ้โห ปาไปดอกนี้2,900เอ้ย2,696โหดขนาดไหนอะครับ บอกเลยนะใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามลองเปิดใจไปเล่นไปตามกันได้ลิงก์สมัครผมปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะโหรวมได้5,080โอ้โหได้ขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห มารอบนี้ขอเพิ่ม bet อีกทีนะ <coughs> ขอเพิ่ม bet มาสัก50 <coughs> เพิ่ม bet 50ขอซื้ออีกทีนึงทีเดียวรอบสุดท้ายละ ลงทุนมาลงทุนไปเท่าไหร่วะ 3,175 ปะรอบนี้ต้องกำไรเท่านั้นนะอย่าขาดทุนเด้อบอกแค่นี้แหละ10หมุนของเราก็มีค่านะบอกเลย ก็เหมือนกับเธอนั่นแหละเห็นผู้ชายคนอื่นแล้วอุ้ยอันนี้หล่อไอ้นั่นหล่อโอ้โหแล้วกูหล่อไหมกูก็หล่อเหมือนมาริโอนั่นแหละน้องกูบอกเลย <laughs> เราเล่นนะครับผมนะโอ้โหมาฮะเปิดมา2หมุนแรกก็จัดให้ป้าป่าซะแล้วฮะคูณ5ไป500ฮะโอ้โหถ้าคูณ6ไป6,000นี่โคตรโหดเลยนะถ้าคูณ6แล้วมา6,000อ่ะโคตรตะลึงอ่ะ เออตะลึงจริงบอกเลยนะใครที่อยากตามก็ตามมาเด้อลิงก์สมัครผมปักหมุดให้เรียบร้อยอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะ แล้วก็ใครที่แบบว่าสนใจจริงๆนะตามมาเลยนะจ๊ะลิงก์สมัครผมปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วอยู่ใต้คอมเมนต์เลย ถ้าคลิปนี้พูดคำหยาบไปก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผมนะใครที่สนใจก็ตามมานะจ๊ะจุ๊จุ๊ <laughs> คูณ8ไปดอกนี้ฮะ640คูณ10ต่อฮะโอ้โห600 บาททำไมไม่ 6,000 นะครับจานคูณ12ไป60อ้าวขนาดนี้เลยครับจาน280โอ้โหตัวแพงมาซะด้วย นาโม โอ้โห1,580นะโม3จบเอาเรื่องจัดจัดนะจ๊ะ <coughs> มาดิตัวเคมาโห1,000 กว่า ตัวเคมาแค่ไม่กี่ตัวเป็นพันเลยเหรอ อาจารย์โหดไปเปล่า โหดจริงๆอ่ะบอกเลยใครอยากตามก็ตามมานะจ๊ะลิงก์สมัครผมปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วอยู่ใต้คอมเมนต์เลยแล้วก็อีกอย่างนะจ๊ะ ใครสนใจจริงๆก็ตามมานะจ๊ะพร้อมรับ เสมอ <laughs> มาก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผม SONIC ด้วยนะครับผมนะบ๊ายบายจ้าวันนี้ก็กำไรเน้นๆนะจ๊ะบ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊จุ๊